ันจะกันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็วันหยุดค่ะนะคะจิ้งก็เลยอัดคลิปกว่างๆนะคะ มาบอกเคดไม่รับสําหรับสาวๆ,ๆแล้วก็หนุ่มๆด้วยก็ได้ค่ะสําหรับใครที่บอกว่าอุ้ยเนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงของเมจินตลอดตลอดเลยนะคะเกี่ยวกับหุ่นนั่นเองนะคะจะบอกว่าเมื่อก่อนนี้ถ้าใครรู้จักกันมานานเราก็จะรู้เลยว่าเราเป็นคนที่อวบเลยแล้วเราก็จะพยายามแก้ปัญหาทุกอย่างเลยนะคะให้มีหุ่นที่ดีขึ้นนะคะก็ไปล้มมาหมดตลาดโลกแล้วก็ว่าได้นะคะเพื่อนก็จะรู้เลยคอยกดกดกดสั่งตลอดตลอดเลยนะคะ แล้วก็มาเจอค่ะหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะอันนี้ก็กินมาได้ประมาณ2เดือนแล้วนะคะรู้สึกว่ามันโอเคแล้วก็หลายคนก็อินบอกมาถามด้วยเพราะฉะนั้นนวันนี้ว่างก็เลยมาบอกไปเลยละกันนะคะ <c oughs> กับนี่เลยใช่ไห คาโรไลนล์ค่ะนะคะนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทานมาได้ประมาณ2เดือนแล้วนะคะซึ่งใน1กล่องเขาก็จะมี30แคปซูลแคปซูลเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็ทานง่ายเพราะว่าเป็นคนที่แบบไม่ชอบอะไรยุ่งยากแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาก็1เม็ดนะคะตื่นเช้ามาปุ๊บ ก็ทานเลย1เม็ดก่อนอาหารเช้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะสาวๆก็ตื่นมาก,กินเลย1เม็ดแล้วก็กินอาหารได้ปกติเลยนะคะเพราะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะชอบลดอาหารหรือว่าอดมื้อใดมื้อหนึ่งก็กิน3ามืือปกติแต่ว่าเราก็เลือกรับประทานอาหารที่ค่อนข้างที่จะควบคุมน้ําหนักไปด้วยในตัวเนาะมันก็จะได้ผลควบคู่กันไปค่ะรวมถึงนะคะเวลาทานอาหารเสริมหลายๆอย่างแล้วรู้สึกว่าผิวมันจะแบบมองค้ำไม่สดใสเหมือนคนแบบสู้เหมือนซอมบี้อย่างนี้เ ใหญ่อันนี้ไม่เลยนะคะมันก็จะทําให้ผิวขาวกระ่างใสไปในตัวด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่โซไม่สูบอย่างแน่นอนและที่สําคัญเลยกระชับสัดส่วนไม่ว่าจะเป็นหูอกเอลสะโพกหรือแขนตา่างๆมันจะไม่เป็นแบบเซลลูลไลท์หรือเปลือกโซม,มันก็จะไม่มีช่องว่างช่องโหว่มันก็จะกระชับไปในตัวด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันครอบคลุมแล้วก็ดีขนาดนี้เนี่ยก็เลยมาบอกต่อๆกันไปแล้วที่สําคัญเนี่ยราคาก็ไม่แพงสั่งซื้อก็ง่ายนะคะนี่เลยนะ ถ้าเกิดสนใจดูในแฟนเพจของเขาได้เลยนะคะขอบคุณพี่ออยจริงๆจริงเลยนะที่แนะนำตัวนี้ให้เนาะเลิฟจังเลยจุ๊บจนะคะเอาไว้ว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่ในโะอนนกาสต่อไปละกันวันนี้ไปก่อนแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย